เอาละครับผมนะคุณดูครับก็ยินดีคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องแสนดี Channel กันด้วยนะครับผมนะคุณดูครับก็วันนี้เนี่ยก็ผมมาทำตามสัญญาแล้วนะครับผมนะคุณดูครับเท่าที่ผมเห็นคนดูคอมเมนต์เข้ามาที่ผมรีวิวรหัสโจนายเนี่ยก็คือรีวิวรหัส already เยอะมากนะครับผมนะคนดูครับก็เลยจัดให้แล้วนะครับผมนะครับหายไปหลายวันก็จัดให้แล้วนะครับผมนะก็อยู่กับรหัส EVOS already นะครับผมนะ clan แก๊งสเต็ป8นะครับผมนะถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิว clan แก๊งสเต็ป8เนี่ยต้องไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมนะคนดูครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะคนดูครับสำหรับการรีวิวรหัสของ EVOS already นะครับผมนะคนใหม่ของ EVOS ตัวตึงสุดตึงเลยคนที่ผมกดติดตามใน TikTok เขาด้วยนะผมบอกให้เขาลงไฮไลท์แบบยิงนักแข่งแบบตึงๆเลยนะคนนี้นะผมบอกให้สุดปังเลยนะตัวละครนะครับผมฮายาโตะนะครับผมนะก็จะมีแคลรี่โมโคนะครับแล้วก็อันล็อกแล้วก็เป็นฮายาโตะนะครับผมนะฮะที่หลักๆนะส่วนอัพเวล6เนี่ยก็จะมี3 6เดี๋ยวผมจะนับเป็นแถวแล้วกันนะครับผมนะ3 6 9นะครับ12 15 18นะครับ21 24 27 30นะครับ30 31 32 32ตัวนะครับผมนับอัพเลเวล6 32ตัวนะครับผมนะแล้วก็ที่แมปครบเลเวล6เนี่ยก็ยังมีอีกนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีบัตรอัพแหละแต่ไม่รู้อัพไปทำไมเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่สัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับผมนะฮะสัตว์เลี้ยงก็จะใช้เป็นเฮ้ยเท่เนาะฉลามฉลามนะเท่นะเนี่ยรู้ได้เลยว่าสายเติมมีเพชรนะแต่ก็ไม่อยากทำนะเพราะว่าเอาง่ายๆว่าจีนมัน ไม่กวนไม่เคยกวนผมเลยดีกว่านะครับแต่ว่าคนอื่นนี่ก็คือแบบว่ากวนจัดเลยนะครับผมนะยิ่งหัวหน้าทัพท่านคูนเนี่ยยิ่งกวนเลยนะครับผมต้องบอกเลยคนนี้นะครับอ่ะเฮ้ยชอบนะเท่นะชอบมากชอบมากอันนี้เท่มากนะครับผมนะแจ่มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่อ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกเลยว่าใช้อะไรไปเนตรมังกรนะครับผมนะเนตรมังกรนะคนดู เดี๋ยวเราไปดูต่อไปเราจะไปดูที่แต่งตัวแล้วกันนะครับอาวุธเดี๋ยวเราจะไว้หลังสุดแล้วกันนะครับเรื่อง skin ปืนนี่ผมคิดว่าคนดูอยากรู้นะครับผมนะชุดรวมนะครับทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยมี17ชุดนะครับผมนะมีวันพันแมนนะครับแล้วชาวเรือนคนปล้นโลกนะครับผมนะแล้วก็หัวมีอยู่349 skin นะครับรวมทั้งหญิงทั้งชายนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเลือกที่มันเตะตาแล้วกันอย่างเช่นแบบหมวกเอฟหัวแมลงสาบหัวขาวอะไรอย่างเงี้ยที่คนนิยมใช้อุ้ยโอ้โหเฮ้ยนิดเฮ้ย ไอจีนเขาชอบผู้หญิงหรือเปล่าวะเขามีของ BTS แบบ ครบอันครบทุกอันเลยอ่ะ เขา เป็นไรไปเนี่ย เขาเป็นชายแท้หรือเปล่าวะ เขามีครบทุกอันเลยนะครบทุกคอลเลกชันเลยตอนก็ติดตาม หัวขาวนะครับไปต่อเฮ้ย รหัสจีนนี่ มันมีของที่อยากได้เยอะเลยว่ะน่าสนใจอีกแล้วว่ะรหัสเนี่ย เฮ้ย นี่มีนี้ด้วยอ่ะเหมือนรหัสไอ้โจ้เลยอ่ะ เฮ้ย อยากได้นะเนี่ยบองตรง บองตรง บองตรงกูบอกเลยตอนนี้แม่งโคตรเงียบเลยแม่งเปิดเพลง FreeFire หน่อยแล้วกันหมายถึงกูเนี่ยโคตรเงียบเลยแต่คนดูน่าจะมีเอฟเฟกต์ฟังเสียงเพลงแบบตึดึงกึ้งเดี๋ยวผมขอเปิดสักหน่อยกันนะ อ่ะอย่างน้อยเปิดเพลงฟังเฮฮาเฮฮาหน่อยแล้วกันแม่งโคตรเงียบเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูหน้ากากนะครับผมนะมีอยู่276 skin นะครับรวมทั้งหญิงทั้งชายนะครับผมนะก็ที่นิยมทั่วบ้านทั่วเมืองก็จะเป็นหน้ากากปิดปากดำแล้วก็อีโวนะครับ เฮ้ยเนี่ยมีครบอีกแล้วอ่ะ ดูดิเฮ้ยอันนี้เท่นะ เฮ้ยอันนี้แจ่มมากเลยอันนี้เท่มากเลยเฮ้ยชอบอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็เท่เว้ย โอ้ยเท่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 เนี่ยมีแต่ของที่ผมอยากได้ว่ะเฮ้ย น่ารีวิวมากเลยล่ะอันนี้ เฮ้ย เนี่ยอะไรที่สับประหลาดอะไรที่แปลกๆเนี่ยผมชอบนะเว้ย ผมบอกเลยผมชอบมากของที่แปลกๆ เฮ้ยเบเดเบเด เบเดเบเดจะเอาเครื่องลงจอด อะไรเนี่ย เฮ้ยมีหัวเสือด้วยอ่ะ เฮ้ย มีหัวลิงด้วย มีแต่ของแจ่มทั้งนั้นเลยว่ะ แต่ไม่มีหัวเสือเลยนะถ้าที่ผมรีวิวมาแบบเป็นไม่ใช่เป็นหัวเสือเป็น หัวที่ผมบอกฮะที่ผมแบบอยากได้ที่มันเป็นสายลงมาเหมือนที่ถ้าเป็นแบบโลกของจริงที่ไม่ใช่โลกในเกมก็แบบที่เขากดกันแล้วก็หูกระต่ายมันเด้งแป๊บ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  นั่นแหละ skin หน้ามีอยู่15 skin นะครับผมนะรวมทั้งหญิงชายนะเฮ้ย โคตรเท่เลยเว้ย ทำไมเขามีแต่ของเท่ๆทั้งนั้นเลยอะนักแข่งอะ <laughs> เฮ้ยไม่น่าร้องไห้ด้วย เฮ้ยแม่งจ้าบอ่ะ ผมไม่ค่อยได้เติมนะผมไม่ค่อยได้เติมนะแล้วไม่ค่อยได้ ติดตามเกมเท่าไหร่ด้วยนะพักหลังมาตั้งแต่แยกคอมนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดู เสื้อนะครับผมนะ702 skin รวมทั้งหญิงทั้งชายนะเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากอันนี้ถือว่าเยอะมากนะฮะ เฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ยเท่อะเอ้ยอยากได้ ของอูเมนะที่ครูเขาใส่นะเนี่ยตัวเนี้ยที่ครูเขาใส่นะเท่มากเลยนะ เท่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  เท่ว่ะ เราแฮกเลยไหม <laughs> จะแฮกอีกแล้วจะแฮกตั้งแต่ไล่โจแล้ว นี่ถ้าผมคิดที่จะแฮกนะเว้ยคนดูผมว่านะผมแฮกไปขายนี่ผมน่าจะได้หลายบาทแล้วนะ รวมรหัสหลายคนเข้าไปแล้วโอ้โหแล้วแต่ละรหัสนี่ของฟูกันเลยนะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวผมต้องบอกคนดูก่อนนะครับว่าทำไมผมไม่เปิดกล้องนะผมนะคนดูครับไม่ใช่อะไรแม่งผมโคตรยาวเลยตอนเนี้ยปิดตาไปแล้วอะ มีอะไรอีกไหมดูดิเฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ยผมก็อยากได้อ่ะ ผมซื้อไม่ทันอ่ะตัวเนี้ยโคตรสวยเลยดูดิเห็นไหม เฮ้ยมันมีแต่ของอยากได้เว้ยเฮ้ยรหัสนี้ไว้มันน่ารีวิวมากเลยเว้ย มันมีแต่ของที่ผมแบบเตะตาแล้วก็แบบสนใจทั้งนั้นเลยรหัส already อ่ะ อยากได้แบบนี้บ้างอ่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ตามเติมตลอดก็คงจะไม่ไหวนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับเสื้อผู้ชายนะครับผมนะคุณดูครับล่างๆก็จะเป็นแบบเสื้อทั่วไปละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกางเกงนะครับรวมทั้งหญิงทั้งชายมีอยู่415 skin นะครับ มีวันพันแมนนะครับผม มีครบเลยนะ BTS เฮ้ย เอากระเบื้องมาใส่กางเกงปะเนี่ย ยังอาควาแมนเลยว่ะชุดอาควาแมนอะ <laughs> ถ้าแบบมีเสื้อเข้ามาด้วยนี่โหใช่เลย นะ นะครับ เฮ้ยมันมีแต่แบบจ้าบๆทั้งนั้นเลยว่ะของจีนเนี่ยแม่ง เฮ้ยรหัสนี้แม่งดี ถ้าสมมุติว่า already บอกขายคนดูคิดว่าคนดูจะให้ราคารหัสนี้ที่เท่าไหร่ครับผมอยากรู้มากเลยคนดูลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยดิ แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อย่างละเอียดเลยอะแล้วเดี๋ยวคนดูจะได้ดูไปว่าแบบ เอ๊ะถ้ารหัสของเยอะแบบเนี้ยถ้าสมมุติว่าเขาประกาศขายนะสมมุติอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะคือเล่นๆกับคนดูนะครับเป็นเล่นๆกับคนดูนะครับคือผมแค่แบบอยากรู้เฉยๆว่าคนดูจะแบบเฮ้ยของประมาณนี้ ให้ราคาประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้นะครับเล่นๆเล่นๆนะครับเล่นๆเฉยๆนะครับผมนะไม่ได้ขายจริงนะนี่สมมุตินะสมมุตินะ นะครับขนาดร้านผมก็ยังไม่ขายเลยนะครับเล่นมาหลายปีนะครับผมนะยังไม่ขายเลย แต่ก็คิดอยู่นะ คิดอยู่นะเพราะจะเอาไปซื้อรหัสอินโดนะครับผมนะเพราะว่า อินโดเขาเล่นคอมได้นะครับนี่ พอเราทำคลิปเราก็สะดวกด้วยนะครับอ่ะกางเกงอ่ะพูดเยอะแล้วเดี๋ยวไปดูกางเกงอ่ะดูกันไปนะครับ ผมว่าสีฟ้าสีเขียวนี่เราไม่น่าจะดูหมดพอดีเลยรองเท้ามีอยู่403 skin นะครับผมนะรวมทั้งชายทั้งหญิงนะครับผมนะ คนดูก็ดูกันไปเนาะ BTS ครบเลยนะครับผมนะเฮ้ยอันนี้ยังกับเพอร์ซี่แจ็คสันเลยสายฟ้าที่หายไปกางเกงเอ้ยกางเกงก่อนรองเท้าติดปีกแล้วก็บินได้ อ่ะดูไปนะครับผมนะดูไปนะ เฮ้ยเท่อ่ะโหอยากได้อ่ะ ทำไมผมไม่มีอย่างนี้บ้างเนี่ยอยากจะร้องไห้ เราวางแผนขโมยไหมนะคนดู เนี่ยมีตีนเปล่ามีครบเลยนะลาดนี้นะโหถือว่าแบบ สำหรับผมนะผมว่าตั้งแต่ผมรีวิวรหัสมานะ ความรู้สึกผมเลย ตั้งแต่ผมรีวิวรหัสมาผมว่าโนหนึ่งเลยนะ ผมว่าแบบให้โนหนึ่งเลย ปัจจุบันนะผมว่า ถ้าเป็นรหัสในสายนักแข่งแล้วกันผมคิดว่ารหัสไอโจ้รหัสโจ้กับ Already เนี่ย เทียบเท่ากันได้เลยนะครับเทียบกันได้เลยนะครับผมนะโจ้ Already ตั้งแต่ผมรีวิวรหัสนักแข่งมานะผมรู้สึกว่าโจ้กับ Already นี่มีของพอๆกันเลยรหัสนะ เยอะพอๆกันเลยอ่ะก็คือง่ายบ้าเติมทั้งคู่ <laughs> เดี๋ยวมาดูท่าทางนะครับผมนะคนดูครับผมพูดไปด้วยเลื่อนไปด้วยนะเมื่อกี้นะคนดูก็น่าจะดูทันนะเดี๋ยวมาดูท่าทางนะครับผมนะ ท่าทางมีอยู่98 skin นะครับผมนะคนดูครับเอ้ยมีเท่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย คอปบ้าบูย่านะครับ มี อัพฟาร์มาร์นะครับผมหัวใจ เฮ้ยมีแต่ท่าดีนะ เอาดูกันไปคนดูเว้ย คนดูอย่าลืมนะผมนะลองดูลองคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยนะผมอยากรู้มากเลย น่าสนใจนะ ดูดิมีแต่แบบเท่ๆนั้นเลยนะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปดู skin ปืนก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกในใจผมแล้วกันว่าผมคิดว่าขอรหัสเนี่ย ถ้าผมแบบสำหรับผมนะผมคิดว่าแบบมันจะเท่าไหร่อะไรเงี้ย คร่าวๆแล้วกันนะครับมีอยู่98 skin นะครับผมนะเดี๋ยวผมเลื่อนดูให้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมดูก็ดูกันไปเนาะ ผมก็คงไม่น่าจะกดทุกอันนะครับ อันนี้เป็นวันเนาะไม่ถาวรเราถือว่าไม่นับแล้วกัน <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะส่วนเปิดตัวนี่นะฮะเฮ้ยเท่นะ แม่งมันมีแต่อันเท่ๆงั้นเลยว่ะจีนะโหดูดิ เฮ้ยเท่ว่ะ เท่เท่เท่ไม่มีแต่เท่ๆงั้นเลย อันนี้เราเห็นกันบ่อยนะครับอันนี้ก็เห็นกันบ่อยแล้วเห็นบ่อยเห็นบ่อยเห็นบ่อยอันนี้เห็นบ่อยโอเคหมดละเดี๋ยวมาดูที่กระเป๋านะครับกระเป๋ากันบ้างนะครับผมนะ มีกระเป๋าขั้นหนึ่งไหมไม่มีนะครับผมไม่มีนะไม่มี รหัสจีไม่มีขั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไม่มีกระเป๋าขั้นหน้าโจรสลัดเอ้ยมีนี่มีอยู่ว่าไป ว่าของเขาไม่มียังไงมีอยู่153กระเป๋านะครับผมนะอ่ะผมรู้ว่าค่อยนะครับคงปกติผมก็คงไม่เลื่อนอยู่แล้วนะครับผมนะพวกกล่องศพพวกอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนี่กันหน่อยว่ามีสังกะสีไหมมีไหม ไม่มีนะครับผมนะถ้ามีมันจะอยู่แรกๆนะครับสังกะสีนะเดี๋ยวบ้านะครับผมสปอร์ตมีอยู่10 skin นะครับผมนะ มอเตอร์ไซค์มีอยู่10 skin เหมือนกันนะครับผมนะส่วนรถมีอยู่1 skin นะครับผมนะ รถจิ๊บมี9 skin นะครับกระบะมี9 skin นะครับบิ๊กฟูดมี9 skin นะครับตุ๊กตุ๊กมีอยู่2 skin นะครับผมนะฮะ โปรไฟล์ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวละคร แต่งตัวผู้หญิงนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูหัวก่อนเลยนะครับหมวกนะครับ เดี๋ยวชุดเซ็ตก่อนดีกว่าชุดเซ็ตนะครับก็จะประมาณนี้นะดูกันไป นะครับ ประมาณนี้เนาะชุดเซ็ต แล้วก็ส่วนหมวกนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะจิ้มเฉพาะอันที่ผมเตะตาแล้วกันนะครับ เหมือน already ไม่ได้เน้นของผู้หญิงนะครับเท่าที่ผมดูเพราะว่าเลื่อนสีทองมาแวบเดียวสีทองหมดละนะครับที่เหลือก็จะเป็นสีม่วงละ เฮ้ยแม่งเยอะว่ะ <laughs> กูขอถอนคำพูดใหม่แม่งเยอะ <laughs> แม่งเยอะ มันไม่ใช่น้อยๆนะเว้ยกระโดแม่งเยอะอยู่นะเว้ยว่าไป เดี๋ยวไปดูหน้าหน่อยดีกว่านะครับผมนะมี EVO มีปัตโตนะครับ ตั้งแต่ผมเปิดดนตรีของเกมด้วยผมก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนะ ผมรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนะคนดูนะตั้งแต่เปิด รู้สึกว่าไม่เงียบเหงาฮะรู้สึกว่าไม่เงียบเหงารู้สึกโอเคฮะดูกันไปนะครับ ผมเงียบเหงาตั้งแต่ที่ทำคลิปรีวิวแก๊งสเต็ป8แล้วนะครับผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าทำไมผมถึงไม่เปิดดนตรีเพลงของเกมขึ้นมา เดี๋ยวมาดู skin หน้านะครับ skin หน้ามีอยู่15 skin นะครับผมนะเป็นมีเบตูซ่าด้วยอ่ะ ช่วยเปิดหน้าหน่อยนะนิดนึงนะคุณผู้หญิง เราจะอย่างนี้ชัดๆนะ เบตูซ่านะนี่เท่นะครับ เท่เท่ตาโอ้เท่นะ เท่ไว้มีแต่ของเท่ๆงั้น ไอ้หน้านี้เรารีวิวไปแล้วเนาะตั้งแต่ผู้ชายเนาะเดี๋ยวมาดูเสื้อดีกว่านะครับผมนะเสื้อนะของผู้หญิงนะ สีทองหมดแล้วนะครับผมนะแต่ว่าสีม่วงนี้น่าจะเยอะอยู่นะของลาด already นะ ดูกันไปนะผมนะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเสื้อของผู้หญิงนะครับผมนะคนดูครับก็จะมีเสื้อบอลนี้ด้วยนะผมก็ชอบนะเสื้อบอลพวกนี้ผมก็ชอบนะครับผมนะไม่ใช่ไม่ชอบนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกางเกงกันบ้างดีกว่านะครับผมนะกางเกงนะครับผมนะคนดูครับ กางเกงนะครับประมาณนี้นะ คนดูก็ดูไปนะครับผมนะ แต่ว่าผมต้องบอกเลยว่า ของผู้ชายเยอะมากรหัสนี้ของผู้ชายเยอะมากๆนะครับผมนะเยอะมากๆ เยอะเลยอ่ะ <laughs> ต้องใช้ว่าเยอะเลย อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะคนดูครับสำหรับกางเกงผู้หญิงนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรองเท้าบ้างดีกว่านะครับ ดูกันไป ที่สาวๆต้องการดูก็คือรองเท้าหมีใช่ไหมที่เด็กต้องการดูก็คือรองเท้าหมีใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้นะ เราสักครู่นะ นี่ไงไงกรุบกริบไหมคนดู กรุบกริบนะว่าไป กรุบกริบนะ นี่มีรองเท้าหมีด้วย อ่ะหมดแล้วนะครับผมนะคนดูครับสำหรับตัวละครหญิงนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดู skin ปืนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมีอีกหนึ่งอย่าง มันก็คือคลังเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับนี่เลยมีลูกแก้วสีเหลืองนะครับ13ลูกแล้วก็ลูกแก้วที่ไปแลกชุดเนี่ย5เม็ดนะครับผมนะคนดูครับ บัตรเปลี่ยนชื่อมีอยู่9ใบเฮ้ยแก๊งนี้เขามีบัตรกันเยอะทั้งนั้นเลยเฮ้ยได้ใช้หน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เอาดีกว่านะครับผมนะ เราอย่าไปทำเขาดีกว่านะครับเผื่อ เราไปบ้านแคมป์นะครับเราก็ต้องคิดถึง ทีเราด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันหน่อยอัปเกรดปืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกี่กระบอกโอ้โหคงไม่ต้องถามครับรหัสนี้แม่งครบทุกกระบอกเลยยัน UMP บูย่าเดย์เลยนะครับ AK เวล7นะครับผมสกาเมกาโลดอนเวล7 MP0 เวล7 M1014 เวล7 UMP เวล7นะครับ AK8 เวล7 ฟาร์มาสเวล7 MP5 เวล7ครบทุกกระบอกสายเติมที่แท้ทรูแม่งเหมือนไอ้โจ้เลยไอ้โจ้ยังอัพไม่ครบไอ้นี่ครบทุกกระบอกเลย <laughs> อ่ะ skin ปืนเดี๋ยวขอแชร์ไปหนึ่งที311 skin นะครับผมนะก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะเพราะอะไรคูดก็388 skin นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skin ที่นักแข่ง already เลือกใช้กันดีกว่านะครับผมนะ M4A1 นะครับเลือกใช้เป็น damage 1แล้วก็อัตรายิงบวก2เนาะลด magazine 1เนาะแล้วก็ AK นะครับ ก็จะเลือกใช้เป็น AK เวล7นะครับผมนะคนดูก็ดู stat ได้นะ นะครับผม แล้วก็ M14 นะครับผมนะก็จะเลือกใช้เป็น M14 ที่เพิ่มอัตรายิงบวก2ก็คือลั่น2นะครับยิงเร็วนะครับ สกานะครับใช้เป็นสกาเวล7นะครับผมนะบวก damage 1แล้วก็บวกความเร็วในการยิงอีก2นะครับผม คอซ่านะครับใช้เป็นแม่นยำ1แล้วก็เจาะเกราะ2นะครับผมนะฮะ ฟาร์มาสใช้เป็นฟาร์มาสเวล7นะครับผมว่า Demonic damage บวก2อัตรายิงบวก1นะครับ XM8 นะครับใช้เป็นอัตรายิงบวก2แล้วก็บวกแม่นยำ1ลดความเร็ว reload 1นะครับ N94 ใช้เป็น AN อะไรวะสไปกี้อ่ะ <laughs> สไปกี้อัตรายิงบวก2นะครับระยะบวก1 magazine ลด1นะครับก็บอกเนี่ยผมเคยใช้มันตั้งแต่ออกใหม่เลยนะเว้ย แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันความการที่มันลั่นเร็วอ่ะมันสู้ ไอ้ซากุระไม่ได้เว้ยแต่ซากุระเมื่อก่อนมันติด bug ปัจจุบันมัน ไม่ได้ติด bug เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยแต่ไอ้กระบอกเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะแม่งมันติด bug ตรงที่ว่ามันลั่นช้ามากมันลั่นช้าเหมือนมันไม่ได้ลั่น2จริงๆอ่ะคนดูลองไป test ดู สมัยนี้ผมไม่รู้เป็นไงนะ อักนะครับผมนะก็จะใช้เป็นอักเฮ้ยอะไรอ่ะโคตรเท่เลย damage บวก2ระยะบวก1แล้วก็ลดความเร็ว reload 1นะครับเท่ๆมี7 skin นะครับพาราฟอลนะครับมี3 skin นะครับเลือกใช้เป็นอัตรายิงบวก1บวกแม่นยำ1แล้วก็ลดระยะ2ลดระยะ1นะครับผม Kingfisher มี2 skin นะครับใช้เป็น magazine บวก1แล้วก็แม่นยำบวก1นะครับความเร็ว reload ลด1นะครับอันนี้เกมเขาน่าจะไม่ลงรูปนะครับผมนะมันก็เลยไม่ขึ้นให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ HK กันต่อนะครับมี9 skin นะครับใช้ก็จะเลือกใช้เป็นบวก damage 2นะครับลดระยะ1นะครับ FVD มี2 skin นะครับเลือกใช้เป็นอัตรายิงบวก1บวก magazine 1แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่1นะครับ Woodpecker นะครับมี2 skin นะครับเลือกใช้เป็น damage บวก1แล้วก็ลดระยะ1บวกแม่นยำอีก1นะครับ AC 80เลือกใช้เป็นบวก magazine 1ลดแม่นยำ1แล้วก็บวกเจาะเกราะอีก1นะครับมี2 skin นะครับอันนี้ก็ภาพไม่โหลดอีกแล้วนะครับเพราะว่าเกมเขาไม่ได้ลงไว้ M249 นะครับผมนะก็จะเลือกใช้เป็นอันนี้นะครับลั่น2นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถาวรเนาะ M60 เลือกใช้เป็นลั่น2เหมือนกันนะครับผมนะฮะ คอร์ดเลือกใช้เป็นอัตรายิง1บวกแม่นยำ1ลด magazine 1นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาดูตระกูล HMG กันบ้างดีกว่านะครับผมนะเห็นไหม UMP เอาอีกแล้วนะครับตั้งแต่คูณแล้วนะครับ UMP ใช้ซากุระเหมือนกันเลยนะครับผมมี15 skin นะมีเวล7แต่ไม่ใช้เหมือนผมเลยนะครับ MP5 ใช้เป็นเวล7นะครับผมนะบวก damage 2บวกอัตรายิง1แล้วก็ลดความเร็ว reload 1นะครับ VS ก็ใช้เป็นอัตรายิงบวก2นะครับอัตราในการยิงบวก2แล้วก็ลดระยะ1นะครับ MP0 ใช้เป็น damage บวก2อัตรายิงบวก1แล้วก็ลดความเร็ว reload 1นะครับผม P90 ใช้เป็น damage บวก1บวกอัตราในการยิงบวก2นะครับแล้วก็ความเร็ว reload ลด1นะครับ ทอมสันนะครับก็ใช้เป็น skin อัตราในการยิงบวก1 magazine ลด1เจาะเกราะบวก2นะครับอันนี้ก็เกมไม่ได้ลงภาพไว้อีกแล้วนะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะคนดูครับแล้วก็วิกเตอร์นะครับมีอยู่1 skin นะครับผม damage บวก1นะครับบวกระยะ2แล้วก็ลดความเร็ว reload 1นะครับผมนะ MAC 10นะครับใช้เป็น damage บวก1ลด magazine 1แล้วก็บวกแม่นยำ2นะครับผมนะ shotgun นะครับ M1014 นะครับมี7 skin นะครับใช้เป็น EVO นะครับบวกอัตราในการยิง2นะครับแล้วก็ความเร็ว reload บวกอีก1นะครับแล้วก็ลด magazine 1นะครับผมนะ SPAS ใช้เป็นอัตรายิงบวก2นะครับลดความเร็ว reload 1นะครับ M1887 นะครับหรือซองควงนะครับใช้เป็นอัตราในการยิงบวก2ความเร็ว reload 1แม่นยำลด1นะครับหรือซองม่วงนะครับเอาตรงๆนะครับ มันเขียนว่าลดแม่นยำมาจริงนะครับ คือพอไปลองยิงจริงๆอ่ะมันลดแม่นยำตรงไหนครับเอาปากกามาวงให้ผมทีกระบอกนี้ <laughs> อ่ะ MAG 7นะครับผมนะใช้เป็น damage บวก1แล้วก็ความเร็ว reload บวก2นะครับแล้วก็ลดแม่นยำ1นะครับผมนะฮะมี3 skin นะครับส่วน Charge Master มี2 skin นะครับก็ใช้เป็น skin นี้อยู่แล้วดีที่สุดนะครับระยะบวก2แล้วก็บวกความเร็ว reload 1แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่1นะครับ ต้องใช้คำว่า ดีที่สุดโกงที่สุดถ้าไม่ได้เข้าตู้ก็คือโกง ไม่รู้จะโกงไปถึงไหนอ่ะเดี๋ยวมาดู snipe นะครับ AW นะครับผมมี4 skin นะครับก็เลือกใช้เป็น damage บวก2แล้วก็บวกความเร็ว reload 1แล้วก็ลด magazine 1นะครับ Kar 98มี4 skin เลือกใช้เป็นระยะบวก1เจาะเกราะบวก2แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่1นะครับ Barrett มี3 skin นะครับเลือกใช้เป็น Barrett เหลืองนะครับผมนะ damage บวก1ความเร็ว reload บวกอีก1แล้วก็ลด ความเร็วเคลื่อนที่1นะครับผมนะ ปืนพกก็ไม่มีอะไรมากนะครับปืนพกก็ปกติทั่วไปนะครับกระทะมี14 skin นะครับก็จะมีกระทะทองแตงโมนะครับเอ้ยอันนี้สวยว่ะหมอโมโคช่วงนั้นเนาะโคโน่เอ้ยใช่ปะ แล้วก็มีดนะครับผมนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะมีอยู่16 skin นะครับไม้เบสบอลมี14 skin นะครับผมอันนี้สวยนะอันนี้ภาพ ต้องขออภัยทางเกมอีกแล้วนะครับเกมไม่ได้โหลดเอาไว้นะครับภาพ คาตานะนะครับผมนะก็มี11 skin นะครับก็จะใช้เป็น skin ที่ไม่ได้ลงภาพเอาไว้นะครับผมนะก็ไม่แน่ใจว่าซื้อได้ยังไงนะครับแต่ว่า ทาง เกมเขาไม่ได้ลงภาพไว้นะครับ เคียวนะครับ2อันนะครับผมนะมีดบิน1อันนะครับผม หมัดโอ้โหหมัดแม่งมี10หมัด โอ้ มีหมัดน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็มีหมัดวันพันแมนนะฮะ โอ้โหแม่งมีครบเลยนี่หว่า อันนี้ภาพเหมือนจะไม่โหลดหรือเปล่าอ๋อเหมือนจะโหลดนะฮะเอามาแล้วฮะภาพมาแล้วฮะ เมื่อกี้ผมโทรไปหาทาง GARENA มานิดนึงฮะ ขึ้นภาพหน่อยครับฮัลโหล ฮัลโหลฮะขึ้นภาพหน่อยฮะ มาแล้วนะครับผม <coughs> เฮ้ย ไม่ได้ติดตามนานมีหมัดนี้มาแล้วเหรอเท่นะแต่ว่าลกตาไปหน่อยอะดิ นะครับผมแล้วก็หมัดไฟนะครับที่เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่ว่าผมว่าชอบหมัดไฟที่สุดนะเอาจริงผมชอบสุด ระเบิดนะครับมี41 skin นะครับผมนะไอวอลมี24 skin นะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยมีอะไรเจ๋งๆบ้าง ไอวอลเล็กมีนะฮาโลวีนมีไหมฮาโลวีนเล็ก ฮาโลวีนเล็กเฮ้ยรีบเป็นอะไรเนี่ย ฮาโลวีนเล็กไม่มีนะครับผม เฮ้ยแต่ว่าระเบิดอันเนี้ยพูดถึงว่ามันก็แทบจะไม่เห็นเหมือนกันนะเว้ยเอาจริงอะนะ แต่ว่าสมัยนี้นะครับผมว่า skin ไม่ค่อยมีผลหรอกแค่กดวิพอดีอ่ะ แม่งตุ้มเดียวก็หาย M79 นะครับผมนะก็ใช้เป็น skin นี้นะครับบวกระยะ2ลดความเร็ว reload 1แล้วก็บวก magazine 1นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการรีวิวรหัสของ EVOS Already หน้ารอนะครับสุดตึงของ EVOS คนใหม่ของเรานะครับผมนะ
Get the party started.
ก็ยังไงก็ฝากคนดูไปติดตาม Already ด้วยนะครับผมนะใน TikTok ช่องนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมนะผมก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะครับผมนะคนดูครับก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับผมนะผมก็ดู
Time to slice and dice.
เกือบทุกอันเลยนะครับว่างๆผมก็จะเข้าไปดูนะครับผมนะก็เข้าไปดูย้อนบ้างอะไรบ้างนะครับไฮไลท์ตึงๆไปดูได้เทคนิคนะครับดีๆเยอะนะครับผมนะใครอยากเป็นนักแข่งก็ไปดูแล้วก็พยายามซึมซับเรื่อยๆนะครับผมนะคนดูครับก็ถ้าอยากให้ผมไปรีวิวรหัสใครเอาที่มันเป็นไปได้นะครับในวงการนักแข่งก็ได้นะครับไม่ต้องไปแบบ สตรีมเมอร์หลัก5 ล้าน sub อะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับผมก็ไม่กล้าไปขอเขาผมเกรงใจนะคุณผู้ชมนะคนดูครับเอาที่แบบเป็นไปได้วงการนักแข่งพอนะครับผมนะคนดูฝากด้วยนะครับถ้าอยากให้รีวิวรหัสใครก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมคนดูครับรีวิวแล้วเจอกันครับผมคนดูบ๊ายบายครับ